ฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนคลับของทั้งทุกช่องนะ
อันนี้โอสายลุยอันนี้เพชรจัง
เป็นกำลังใจนะใครมีกำลังใจดีๆ ก็แบ่งปันให้กันเนาะ ใครท้อถอย
ครับผม
ใครสิ้นหวัง ก็ยังมีเราเป็นเพื่อนเนาะ ก็เป็นกัลยาณมิตรกัน
โอ้
ก็ส่งความรู้สึก ส่งความปรารถนาดีให้แก่กันและกันเนาะ อย่าด่าอย่าว่ากัน ยิ้มให้กัน มีความสุขครับ นี่แหละความสุขของชีวิตครับ
นี่ครับผมสาธุครับผมขอบคุณพี่โจมากครับผมที่ให้คำแนะนำครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ สวัสดี ตัวเมียก็ชื่อดอกคูณ ตัวผู้ก็ชื่อเพชรกล้า นี่
นี่
ขาออกเด้อ
โอ้ตัวยังใหญ่ นี่ครับ นี่จะเลี้ยงไส้เดือนทั้งหมดนะทั้งเป็ดนะครับนี่ นี่ โอ้นี่ครับนี่
เอฟซี ผมสิบสองล้านนะ
สิบสองล้านครับโอ้โห
ครับ เรียบร้อยฮะ
นี่ครับเรียบร้อยเลยสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะแวะมาที่ศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับผมศูนย์นี้จะอยู่ที่ บ้านหนองไผ่นะครับ หมู่เก้าตำบลศรีสุขอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เป็นบ้านภรรยาของพี่โจ้นะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับ ว่า จะมีกิจกรรมอะไรไหม นี้จะหมุนเองนะครับ ลม
วันนี้ไปหาสามหกไว้
หาสามหก
สามหก
แต่ล่างมีสามวิ่งสามได้ตังค์
สามหกใช่ไหม
ผมทำผมทำสามสี่
ใช่ไหม
ใช่อันที่ผมทำน่ะสามสี่
สามสี่มันคือกำลังวัด
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ของของผมนี่สามสี่
อืม
อันนี้พี่โจมาที่หนองไผ่แล้วนะคะ
แต่ผมก็
ทำมาแล้ว
นี่กลับมาแล้วนี่
ไม่วันนี้ มีคุณสิริพรกับคุณตี
อืม
เขาร่วมกันถ่ายเป็นสองพี่น้องเนาะเขาไปเห็น ลุงคนหนึ่งชื่อว่า ลุง ลุงเกลี้ยง ลุงก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่หลายตัวแล้วก็ลุงก็ป่วยอายุก็มากแล้ว เขาก็เลยด้วยจิตอันเป็นกุศลจิตอันศรัทธาเนาะเขาก็เลยร่วมกันไถ่ชีวิตสองพี่น้องไถ่ชีวิตตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง ตัวเมียก็ชื่อดอกคูณ ตัวผู้ก็ชื่อเพชรกล้านี่นี่ควายมาแล้วสองตัว
อ๋อดอกคูณกับเพชรเพชรก้า
ใช่
อ๋อที่สองตัวนั่น
ใช่ อืม
สองตัวที่มาแล้วก่อนหน้านั้นคือน้องของขวัญ
เอาวันวันนั้น อ๋อไม่อีกตัวหนึ่ง
สรุปตอนนี้เรามีควายอยู่ ในศูนย์ สามตัวเนาะ
มีควายในศูนย์
อ๋อ
สาม
สามเออ
<laughs> มีมีมีควายอยู่สาม
มีสามแล้ว
มีวัวอยู่สิบหกตัว อ่ามีวัวอยู่สิบหกตัวตอนนี้ในศูนย์นะครับไม่รวมที่ให้ชาวบ้านไปเลี้ยงอีก ประมาณเกือบห้าหกสิบตัวแล้วตอนนี้ที่สุรินทร์นะที่สุรินทร์ก็ ประมาณห้าสิบหกสิบตัวแล้วก็ให้ชาวบ้านไปเลี้ยงครับ
ถ้างานก็มามาใหม่สอง
มาใหม่โส
นี่
<laughs> สองสาม
นี่เลยครับ
นี่ไงกำลังมาเนี่ยกำลังน่ารักเลย
ไป
เนี่ยสองตัวเพราะวันนั้นจะมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ใช่
วันนั้นเห็นแค่ตัวเดียว
ครับ
แล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนนะครับตัวนั้น
ตัวนั้นเอาไปเลี้ยงที่ที่ที่ข้างนอกที่ทุ่งเอาไปปล่อยไล่
ที่ถุงนู้นครับอยู่ไกล
ครับ
ๆแปดสอง
ฮะ
แปดสองแปดสองสองทะเบียน
ไหน อ๋อ ของ
ของของทะเบียน
สองพันหนึ่ง
แต่ว่าห้าห้าไปออกหวยลาวแล้วมาเย็นสวัสดีครับพี่เพชรก้าสวัสดีครับพี่ดอกคูณ
อ๋อนี่ดอกคูณ
ดอกคูณตัวเมียเพชรก้าตัวผู้
อืม
มีขวัญด้วยนะตัวผู้อ่ะตัวผู้มีขวัญด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็ขาเนี่ยโอ้โหเหมือนใส่บูทเลยอ่ะสีขาวเนาะ
แล้วแล้วเขาอยู่อย่างนี้แล้วเราจะปล่อยเขาได้เมื่อไหร่
เอาแล้วแต่เนาะเดี๋ยวก็อยู่ปล่อยเอา
ก็ไว้สักวันสองวันให้เขาชินก่อน
วันสองวันก็ชีวิต
ก็ปล่อยไล่ทุ่งได้
เขาจะเชื่องอีกอีกกี่วันเขาจะเชื่อง
กินบ่อยๆไปมามันก็ติด
เดี๋ยวมันก็ชินเราแล้วก็ค่อยๆไปถูตัวมันมันก็จะ ชินกับเรานะ
เอาผ้าทุกตัวได้
บำรุงมันมาหน่อยเนาะ
อ๋อเออซื้อยาแก้เห็บที่ไหนอ่ะ
ตามร้าน
ร้านเยอะแยะไป
เวชภัณฑ์เยอะแยะ
ครับคนเลี้ยง
ตัวตัวอะไรคะพี่
คนเลี้ยงกำลัง
อันนี้ถ่ายมาตัวจักบาทครับนี่
อ๋อ พอดีคุณตี
แต่
เอฟ ซี เขาเขาไถ่มา
ก็
โอ้ย
เขาเห็นคุณตาเลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ยอยู่ศรีสะเกษอ่ะเขาก็
แจกคน คน คนยากจน
อืม
เลย
จ้า
เอามาให้ที่ศูนย์เลี้ยง
คน
อ๋อ
ดีอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน
แล้วก็ต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตนะ
อ๋อคือให้อยู่นี่เลย
แต่นี่คือสองขวบสามขวบอยู่เลยอ่ะ
โอ
จ้า
้
มีมุ้งคอกให้ด้วย
จ้า มีมีเพื่อนมีเพื่อนผมจะขายสวนลำไยที่ลำพูนอยู่นะ
กินน้ำก่อนวะ
เออมันต้องหน้าเอ๊ะมันหน้าไหนอะมันมัน
อืม
กินน้ำกินท่าก่อนวะ
เดือนไหนอะเจ๊
พาเมียนบ่เนาะมีบ่เนาะ
คันนี้ใช่ไหมครับใส่ใส่ใส่มาครับนี่
ใส่ มีลุ้นนะทะเบียนเลข
<laughs> นี่
สองตัวหน้าเห็นไหมล่ะสามกับหก
สามหกตรงกันครับ <laughs> นี่อันนี้ครับที่ใส่เอาควายมานะครับนี่
เออเพิ่งรู้นะเนี่ย
มาวันนี้นะครับ
ทำอย่างนั้นอีกแล้ว
ได้ควายมาเพิ่มนะครับสองตัวนะครับ เอฟ ซี ของพี่โจ้ นำมาลงวันนี้เองนะครับนี่งามทะเบียนรถที่ใส่ควายมานะครับนี่
ผู้ตัวเมียให้มันผสมพันธุ์
นี่ครับ ทะเบียนรถที่ใส่ควายมานะครับ อ๋อนี่หนู โอ้ตัวอย่างใหญ่ครับนี่
ตัวเมียด้วย
นี่ครับ
พ่อได้เลี้ยงไส้เดือนไหม
โอ้
ผมเลี้ยงไส้เดือนตัว
เลี้ยงไส้เดือนด้วยบ่
เลี้ยงไส้เดือนเอามูลมันไง
โอ
ตอน้นั้นลูกชายเขาว่าให้เลี้ยงไส้เดือนโอ้พี่เลี้ยงไม่บ่เลี้ยงไม่ไหวหรอก
ใหญ่เนาะ มีตั้งหลาย
ยังไงไส้เดือนเลี้ยงง่ายจุด
นี่ครับมีเลี้ยงหนูด้วยครับผม
เปิดดิ
โอ้
ได้ไหมดูได้ด้วย
นี่ครับ นี่
ขาออกด้วย
โอ้ ตัวยังใหญ่ นี่ครับ โอ้ ยังอ้วนนะ
อืม
นั่นนะ
กระโดดใส่อีก
นี่ครับ วันนี้มีเลี้ยงหนูด้วยครับนี่ วันนี้เปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ มาครั้งนี้เห็นหนูด้วยครับผม อืม
คู่
อ๋ออ่ะ
ผัวเมียแหละเนาะ
เดี๋ยวไปดูไส้เดือนนู่น พี่โจเลี้ยงไส้เดือนด้วยนะครับ นี่ นี่เลี้ยงหนูนะครับ อันนี้มีเลี้ยงหนูด้วย นี่ครับ เลี้ยงไส้เดือนด้วยครับผม
ดีนะมีไข่เป็ดกินเลยไม่ต้องซื้อ
นี่อ๋อ นี่ครับ นี่จะเลี้ยงไส้เดือนทั้งหมดนะ
เป็ดนะคะมีหลายขนาด
นี่ครับ
ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะไข่เป็ด
นี่จะเลี้ยงไส้เดือน
นะคะ
แล้วอันนี้ไข่เป็ดนะครับ ผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงเป็ดนะครับ นี่ นี่ นี่
น้ำเขียวปีเลย
อืม นี่ครับศูนย์ที่ ที่พี่โชเปิดงานไปนะนี่ นี่ นี่ครับรถเยอะครับวันนี้ นี่ อูจังพาเพลินก็มานะ
เฮ้ยมีทะเบียนด้วยเว้ย
<laughs>
ซื้อมันก็ถูกบ้างผิดบ้างเนาะเป็นธรรมดานะ แต่ว่า
ส่วนมากก็ถูก
สายบุญผมถูกสิบสองล้านนะฮะงวดนี้
เอาของพี่โจยิบนี่สามตัวไม่ใช่ครับ
สามตัวตรงเลยครับ
ที่ว่ายิบโชว์อ่ะ
ใช่
นั่น ต้องมีคนถูกบ้างแหละเนาะ
ก็ถูกครับวันนี้ไปขึ้นอ่า เตรียมไปขึ้นเงิน
อืม
ไง
อยู่เดี๋ยว
เพราะว่าคนถ้าคนที่ว่าเขาซื้อเลขนี่เขาต้องกลับอยู่แล้วนะ
เนี่ยเขา
อืม
ติดตาม YouTube เขาไปนอนรอแล้ว
ก็ไปหา หาหนึ่งหกก็เลยไปได้แต่สี่หนึ่งหก
นี่
ด้านออกแปดหนึ่งหก
โอ้นี่ครับนี่
เอฟซีผมสิบสองล้านนะ
สิบสองล้านครับโอ้โห
ครับ เรียบร้อยฮะ
นี่ครับเรียบร้อยเลยเต็มเต็ม
สองใบ
อืมสองใบสิบสองล้าน
สายบุญด้วยนะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสายบุญสุรินทร์ทีวีด้วย
สายบุญ อ๋ออยู่ในกลุ่มของช่องสุรินทร์ทีวีใช่ไหมครับของพี่โจเลย
ใช่ใช่สิบสองล้าน
อ๋อสิบสองล้าน
ครับรับเต็มเต็มเลยศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด
อ๋อ
สิบสองล้าน
งวดนี้พี่
เขาไปนอนรอแล้ว <laughs> เนี่ยกองสลากไปรอแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไปรอเบิกเงินวันจันทร์ไปรอเบิกเงินวันจันทร์
<laughs> ไปรออยู่กองฉลากแล้วครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่ามันเสาร์อาทิตย์ไม่เปิดเนาะ
ใช่ใช่ก็ก็เป็นลูกเพจด้วยก็เป็น
วัน อื ม
กลุ่มสายบุญด้วยก็ถูกเรื่อยๆครับถูกเรื่อยๆแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านของแต่ละคนเนาะด้วยบุญเก่าด้วยบุญใหม่ที่เขาที่สร้างที่ทำเลย
แต่งวดนี้สามสี่นี่ให้มาเยอะครับ
ครับ
สามสี่เยอะ
มันเป็นเลขกำลังวันครับ
อันนี้ผมจับเอาครับจับเอาไอ้ที่ว่าวันแรม
อืม
ที่วันแรมก็ให้มาแล้วก็ผมจะทำมาสามตัว
อืมอืม
แล้วมันตรงกันก็เลยเอาสามเนี่ยไปจับเอากับกลุ่มนี้ ก็เลยเป็นเน้นสามสี่
อืม ก็เป็นแนวทางกันเนาะผิดถูกก็ไม่รู้เนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร
<laughs> นั่นเลยครับ ไม่รู้ใช่
เราก็ทำกลุ่ม ทำสายบุญสุรินทร์ทีวีที่ทำ YouTube มาเนี่ย
อืม
เราประสงค์เรื่องบุญนะ เรื่องของโชคลาภมันเป็นผลประโยชน์มันเป็นผลพลอยได้จากการสร้างบุญเพราะว่าจริงๆอ่ะ
อืม อ๋อ
พี่เองอ่ะประสงค์ที่จะสร้างบุญ ตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาสที่สอน
อืม
ให้ทำไปเถอะ ความดีงาม ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะเชื่อว่า พลังความดีมันเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่จากตัวเราให้ดีก่อนพอดีแล้วเราค่อยไป เกื้อหนุนเกื้อกูลแบ่งปันให้กับสังคมวันนี้ ผมสุดกับชีวิตแล้วเนาะทั้งชีวิต ที่ผ่านมา เรื่องของการเป็นสื่อมวลชนทำทีวีเกือบทุกช่องแล้ว ก็เป็นบรรณาธิการ ก็ให้เด็กๆทำแล้วถอยหลังให้เด็กๆรุ่นใหม่ ก้าวไปโอกาสเราทำเพจทำยูทูบสอนทุกคนแล้วเป็นยูทูบเบอร์สอนทุกคนทำเพจ มีรายได้หมดแล้ววันนี้เราก็คืนกับสังคม ที่ทำศูนย์การเรียนรู้อัสดินเนี่ยไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์หรือว่าผลกำไรเลยนะ คือคืนให้สังคมจะได้เห็นว่าชาวบ้านที่นี่ เขามีความสุขนะที่เขาได้อยู่เขาได้กินแล้วเขาได้เลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดอนาคตก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะเลี้ยงปลา
เดี๋ยว
แล้วก็ปลูกข้าว ไม่ต้องซื้อปุ๋ย เพราะเราให้ขี้ขี้วัวขี้ควายฟรีไส้เดือนเราก็สอนเขาเลี้ยงนะต้องขอบคุณอาจารย์บุญรักษ์ครองมิ่งท่านท่านมาสอนวันนั้น
เอาในนี่เลย อืม
ตอนนี้เราก็เพาะไส้เดือนแล้ว เพาะไส้เดือนก็มูลไส้เดือนถือว่าเป็นมูลที่ มีคุณภาพเอาไปเลี้ยงเอาไปปลูกต้นไม้ได้โต
เราหนูนี่แหละครับหนูนี่คือเลี้ยง
หนูนี่ก็เลี้ยงเลี้ยงเพาะพันธุ์ใครอยากจะเอาไปเลี้ยงเราก็ให้พันธุ์ไป
อ๋อเลี้ยงพ่อพันธุ์นะครับ
นะ เพาะพันธุ์ตอนนี้เรามี
เลี้ยงพ่อพันธุ์
อยู่แต่ว่าโรงเรียนเรายังไม่พอเดี๋ยวเราคงจะทำโรงเรียน โรงเรือนเพิ่ม ตอนนี้เรานำร่องไปก่อนว่ามันจะประสบผลสำเร็จไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีครูไงเราก็ไปดูจาก YouTube ว่า
อ๋อ
เฮ้ยเลี้ยงหนูพุกเลี้ยงยังไงเลี้ยงวัวเลี้ยงยังไง เลี้ยงปลาเลี้ยงยังไงปล่อยเลยนะตอนนี้ปลาเนี่ยที่ปล่อยที่เลี้ยงเนี่ย
อืม
ไม่เอาไปขายนะไม่เอาไปฆ่านะเป็นเขตอภัยทานแล้วนะตอนนี้นะ
ก็คือให้ให้ตายอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ให้ตายอยู่ในนี้
อ๋อ
ถ้าชาวบ้านอยากจะเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงแต่ห้ามเอาไปฆ่านะเอาไปขยายพันธุ์ได้ เนี่ยแบ่งปัน
อ๋อ
ก็ไหนเห็นว่ามีกิจกรรมจะสอนเด็กๆว่ายน้ำด้วยใช่ไหมคะ
เอาสอนเสร็จแล้วเมื่อเช้า
อ๋อสอนเสร็จแล้วเรามา
สอนเสร็จแล้ว
บ่อไหน
ไม่ทัน
สอนเสร็จแล้ว
ครับลงบ่อไหนครับบ่อนี่นี่ครับ
ก็สอนสอนว่ายน้ำ
อ๋อ
สอนการใช้ชีวิตในยามวิกฤต เวลาที่จะ จมน้ำเนี่ยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงอะไรเงี้ยสอนหมดแล้ว
อ๋อนี่ครับพี่โจเขาสอนหมด
ครับ เดี๋ยวก็จะมีสอนเรื่อยๆสอนเรื่อยๆเด็กๆพาเด็กมาเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ตอนนี้มีเด็กชลบุรีเด็กกรุงเทพเด็กหลายๆเด็กนะที่พ่อแม่อยากจะเอามาอยู่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าต่อไปจะมีคอร์สเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะ สอนเรื่องการ ถ่ายภาพ สอนการตัดต่อ สอนการเขียนข่าวเออใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ยสอนแล้วก็สอนการทำเพจวิว สอนทำเพจยังไงทำแคปชั่นยังไงทำคอนเทนต์ยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ เด็กๆก็เริ่มสนใจแล้ว เออ ทำคอนเทนต์ให้มันโดนๆอะไรเงี้ย
นี่ครับผมแวะมาได้ความรู้เพิ่มนะครับ
ก็
เออ
พี่โจแนะนำนะครับ
แล้ว
ได้ความรู้เพิ่มครับ
เอาให้มันสุดกับมันเนาะให้มันสุดกับชีวิตเหมือนเหมือนจะต่อยอะต่อยแบบนี้มันไม่สุดนะมันต้องชีวิตมันต้องสุดนะเออถ้าสุดแล้วแสวงหาตัวเองแล้วมันก็ก็มีความสุขนะนะ เออความสุขมันคือบุญบุญคือความสุขนั่นเอง เนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆครับแล้วก็
นี่ครับ
ฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนคลับของทั้งทุกช่องนะ
อันนี้โอสายลุยอันนี้เพชรจัง
เป็นกำลังใจนะใครมีกำลังใจดีๆก็แบ่งปันให้กันเนาะใครท้อถอยใครสิ้นหวังก็ยังมีเราเป็นเพื่อนเนาะ
ครับผม
ก็เป็นกัลยาณมิตรกันก็ส่งความรู้สึกส่งความปรารถนาดีให้แก่กันและกันเนาะอย่าด่าอย่าว่ากันยิ้มให้กันมีความสุขครับนี่แหละความสุขของชีวิต
โอ้ นี่ครับผมสาธุครับผม
คุณโจ้ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่โจมากครับผมที่ให้คำแนะนำครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
เดี๋ยววันหลังวันหลังมามาใหม่
อ่ามามามาเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นกาแฟนะ จะทำเป็นร้านกาแฟติดแอร์
อ๋อ อันนี้จะเอาออกนี่ครับไอ้ตรงนี้
อันนี้จะยกไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แล้วคอกวัวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นห้องพระ
อ๋อ
อ๋อย้ายมา
<laughs> เป็นห้องพระแล้วก็เป็นห้องนอนเออ
เอาเป็นห้องพระ เอาเราที่ว่าข้างหลังจะทำพระนี่คือมาอยู่เอามาหนาเลยใช่ไหมครับ
ก็เอามาตรงนี้เลยมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วเทพอัสดินทั้งสามปางก็จะอยู่ตรงนี้
อืม เราอันนี้อันนี้นี่ที่พี่โจบอกว่า
สามปาง
จะตั้งตั้งรูปนี่เป็นองค์เทพนี่คือ
เป็นองค์เทพ อ่ามีสามปางมีสามองค์
อ๋อมีสามองค์
อ่ามีปางยืนปางสมาธิแล้วปางประทานพรตรงนี้ก็จะปลูกเป็นเป็นดอกบัว
อ๋อ
ดอกบัวดอกบัวเต็มนะฮะ
อ๋อใส่ดอกบัวในบ่อเต็ม
ใส่ดอกบัวให้มันสวยงาม
อ๋อ
ข้างหลังก็จะขยายไปทางนู้น ครับ
รูปปั้นกว่าจะเสร็จก็อีกประมาณ
รอรอช่าง
หลายเดือนเนาะ
ประมาณหลาย
หรือว่ารอ
พี่โจเนาะ
เดือนอยู่
อะไรคะ
ช่างแกะแล้วเนี่ยบ้านเขา
อ๋อ
อ๋อ
แกะทำโรงเรือนแกะแล้ว
อ๋อรอช่าง
ครับ
นี่ก็มาวางบนบนนี้เลย
แกะแล้ว
อ่ามาวางเลยเอาใส่เครนมา
อืม
ครับโอเคนะคร
อ๋อ
ครับผมโจครับเดี๋ยวกลับก่อนครับผม
ับ ครับครับครับ
นี่นะครับผม ก็ แวะมานะครับ ศูนย์อัสดินนะครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มนะครับผม พี่โจ้สายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับ ช่องสุรินทร์ทีวี ก็ได้คำแนะนำได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรมาให้รับชมอีก แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ ฝากกดถูกใจนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้านะครับ ก็ฝากติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ